สวัสดีครับ ผมอาจารย์แดน วันนี้ขอนำเสนอทักษะการใช้หมัดเท้าเข่าศอกในมวยไทยโบราณ ขั้นที่ 1 ฝึกการใช้หมัดและการหลบหมัด ฝึกชกหมัดตรงซ้ายหมัดตรงขวาให้เกิดเป็นทักษะและความชำนาญ โดยฝึกกระแทกหมัดตรงหน้าหมัดตรงหลัง โดยให้ผู้ฝึกฝึกชกมุ่งเป้าโจมตีเข้าไปที่บริเวณกึ่งปากกึ่งจมูกของคู่ปรปักษ์โดยการแย็บหมัด 1-2 หรือชกหมัดรัวซ้ายขวาก็ได้เช่นเดียวกัน เทคนิคสำคัญคือการขยับเท้าไปข้างหน้าพร้อมกับการชกหมัดตรงซ้ายขวาด้วยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีให้มีน้ำหนักนั่นเอง ฝึกชกหมัดให้แน่นแม่นยำมีพลังและสามารถเข้าออกได้อย่างรวดเร็วและปราดเปรียวคล่องตัว จงจำจดเอาไว้ว่าการ์ดห้ามตกเวลาทำการชกโดยโจมตีออกไปกล่าวคือชกหมัดซ้ายมือขวาต้องแนบชิดปิดบริเวณปลายคางเอาไว้และหากเราชกหมัดขวามือซ้ายก็ต้องปิดแนบชิดคางเอาไว้เช่นเดียวกัน ขั้นต่อมาให้ฝึกโจมตีและหลบหลีกอาวุธหมัดจากคู่ต่อสู้โดยการเข้าคู่ฝึกซ้อม ฝึกการใช้สายตาและอ่านจังหวะในการโจมตีของคู่ต่อสู้โดยหลบหลีกแล้วตอบโต้กลับตามสัญชาตญาณของตัวเราเองโดยใช้การเคลื่อนที่ของเท้าการใช้แขนปัดป้องอาวุธหมัดรวมไปถึงการโยกตัวหลบหมัดด้วยสายตาแล้วตอบโต้กลับในทันควันนั่นเอง ฝึกหาจังหวะในการเข้าต่อยหมัดฝึกปฏิกิริยาในการหลบหลีกแล้วตอบโต้ให้เกิดเป็นทักษะและความชำนาญเพื่อสร้างสัญชาตญาณในการต่อสู้ในแบบฉบับของตัวเราเองหากแต่จะต้องอยู่ภายใต้พื้นฐานสำคัญที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นหลักของการยืนมวยการเดินมวยการออกอาวุธและการหลบหลีกรวมไปถึงการเคลื่อนไหวของเท้าและอวัยวะต่างๆของร่างกายจะต้องสอดประสานสัมพันธ์เป็นเนื้อเดียวกันแบบฉบับการฝึกนั้นก็ขึ้นอยู่กับฉบับของสำนักมวยนั้นๆขั้นที่ 2 ฝึกการใช้ศอกและการหลบหลีกศอก ฝึกตีศอกงัดซ้ายขวาตีศอกตัดซ้ายขวาและใช้ศอกตีซ้ายขวาให้เกิดเป็นทักษะและความชำนาญในการใช้ศอกทั้งสองข้าง ฝึกตีศอกงัดซ้ายศอกงัดขวา และตีศอกตัด งัดซ้ายงัดขวาฝึกไปทำซ้ำบ่อยๆเพื่อสร้างสัญชาตญาณในการโจมตี ด้วยการใช้ศอกให้มีความคล่องแคล่วและมีความแม่นยำภายใต้การเคลื่อนไหวและการตอบโต้ด้วยอาวุธศอกนั่นเอง ขั้นต่อมาฝึกเข้าคู่โดยการโจมตีด้วยศอกและหลบหลีกศอกเป็นการฝึกใช้ภายใต้สถานการณ์ของการต่อสู้จริงจัง โดยผู้ฝึกจะต้องฝึกการโจมตีด้วยการใช้ศอกและในขณะเดียวกันก็ต้องฝึก ทำการหลบอาวุธศอกจากคู่ปรปักษ์หรือฝ่ายตรงข้ามด้วยเพราะศอกเป็นอาวุธสั้นและอันตราย มากในศิลปะมวยไทยโบราณหากไม่สืบเข้าไป ในการ จังหวะโจมตีแล้วจะไม่ถึง ฉะนั้นผู้ฝึกจะต้องคำนวณระยะและฝึกหา จังหวะในการเข้าไปตีเพราะคู่ต่อสู้คงไม่อาจให้เราเข้าไปตีศอกได้ง่ายๆอย่างแน่นอน ในการเข้าตีต้องระมัดระวังอาวุธของฝ่ายตรงข้าม ที่จะโจมตีตอบโต้กลับมาด้วยฉะนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราจะเข้าไปตีศอกคู่ต่อสู้ ฉะนั้น จงหมั่นฝึกฝนและอดทนในการหาจังหวะในการเข้าทำด้วยศอก ขั้นที่ 3 ฝึกการใช้เข่าและหลบหลีกเข่า ฝึกขยับแทงเข่าตรงซ้ายเข่าตรงขวาและเข่าเฉียงซ้ายเข่าเฉียงขวาให้มีความชำนาญและคล่องแคล่วว่องไว เทคนิคการตีเข่าตรงคือ การยืดเข่าออกไปให้ยาวที่สุดโดยมุ่งเป้ากระแทกเข้าไปโจมตีเข้าไปที่บริเวณท้องน้อยของคู่ปรปักษ์ หากเป็นเข่าเฉียงให้ยื่นเข่าเฉียงแทงออกไป 45 องศาหมายมุ่งกระแทกเข้าไปที่บริเวณชายโครง ของคู่ต่อสู้ในทันทีเทคนิคสำคัญในการตีเข่าคือ การขยับเท้าเข้าไปในขณะโจมตีด้วยเข่า เพื่อเพิ่มพลังและแรงส่งในการตีเข่ากระแทกไปสู่เป้าหมายนั่นเองฝึกขยับตีขยับแทงไปเรื่อยๆจนกว่าจะเกิดเป็นความเคยชิน จากนั้นฝึกเข้าคู่เพื่อทำการฝึกโจมตีด้วยเข่า และเพื่อฝึกการหลบหลีกอาวุธเข่าจากคู่ต่อสู้ด้วยไปในตัว ฝึกการโจมตีเข่าให้รวดเร็วว่องไว ในขณะเดียวกันก็ต้องฝึกการหลบหลีกอาวุธเข่าให้มีความคล่องแคล่วว่องไวและปราดเปรียวด้วยเช่นเดียวกัน ให้ไปฝึกอ่านจังหวะและฝึกสายตาในการโจมตีและป้องกันเข่าฝึกสัญชาตญาณและปฏิกิริยาในการรับและตอบโต้ให้รวดเร็วว่องไว ฝึกทักษะการยืนมวยและการสร้างจังหวะในการเข้าตีเข่า สายตาจับจ้องการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้แบบไม่ให้คลาดสายตา ฝึกจับจ้องลีลาเชิงมวยและรูปแบบในการเข้าตีของคู่ต่อสู้ แล้วอ่านจังหวะอ่านเกมการโจมตีให้ขาด การหลบเข่าที่ดีและปลอดภัยที่สุด คือการสืบเท้าถอยไปทางด้านหลังหนึ่งก้าวพร้อมๆกับจังหวะในการดึงตัวโยกหลบเข่านั่นเอง เมื่อเราทำการฝึกทำซ้ำๆบ่อยๆ จังหวะดังกล่าวก็จะถูกนำออกมาใช้โดยอัตโนมัติ ภายใต้สถานการณ์ที่บีบบังคับเรานั่นเอง ขั้นที่ 4 ฝึกการใช้เท้าและการหลบเท้า ขั้นตอนนี้เป็นการฝึกเตะตรงขึ้นสูงโดยมุ่งเป้าหมาย คือบริเวณปลายคางของคู่ปรปักษ์ ให้ผู้ฝึกฝึกดีดเท้าเตะให้สูงให้ไวและให้มีพลังในการโจมตี ฝึกขยับหาจังหวะในการวางเท้าเตะให้มีความแม่นยำและเตะให้เข้าเป้าเข้าตำแหน่งมากที่สุด จากนั้นให้ฝึกเข้าคู่เพื่อทำการเล่นเชิงหรือลองเชิงกับคู่ฝึกของเรา เพื่อฝึกใช้เท้าและฝึกการหลบหลีกเท้าหรือเตะ โดยฝึกดีดเท้าเตะให้รวดเร็วว่องไว และในขณะเดียวกัน สายตาจะต้องคอยจับจ้องการเตะสวนออกมาจากคู่ต่อสู้เอาไว้ด้วย ฝึกการรุกและรับด้วยการเตะจนกว่าจะเกิดเป็นทักษะและความชำนาญ และเรามีความมั่นใจในการใช้งานในท่าเตะตรงหรือเตะเฉียง แล้วพัฒนาไปสู่รูปแบบการฝึกใช้เท้าในการเตะก้านคอ หรือการฝึกจังหวะในการโยกตัวเอนหลบเตะเหวี่ยงจากคู่ต่อสู้นั่นเอง เมื่อฝึกฝนบ่อยๆเรื่อยๆ เราก็จะเริ่มสัมผัสและมีความเคยชินในรูปแบบของการต่อสู้ที่เสมือนจริง เมื่อฝึกถึงขั้นนี้ ชั้นเชิงและลีลาทรงมวยของตัวผู้ฝึกเองก็จะเริ่มฉายแวว และมีความเป็นตัวของตัวเองไม่เหมือนใคร ฉะนั้นจงหมั่นฝึกฝนเพื่อสร้างสัญชาตญาณให้ฝังรากอย่างลึกในจิตวิญญาณภายใต้ตัวตนของตัวเราเองสำหรับวันนี้ก็จบไปครับกับทักษะในการใช้หมัดเท้าเข่าศอกในศาสตร์และศิลป์มวยไทยโบราณ ถ้าอยากให้ผมอาจารย์แดนทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับมวยไทยโบราณก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยครับผม ขอบพระคุณมากครับ ผมอาจารย์แดนก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม แค่ท่านเข้ามารับชม ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยโบราณ ให้คงอยู่ตราบลูกชั่วหลานสืบไป ขอบน้ำใจทุกท่านอีกครั้งครับ ขอบพระคุณมากครับ